สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูการทำปราสาทผึ้งซึ่งเป็นประเพณีที่อำเภอแถวบ้านผมนะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ 17 นะครับ ในวันสงกรานต์นะครับ แถวบ้านผมที่จัดงานกัน วิธีการทำนะครับก็จะนำมะละกอที่ฝานมาจุ่มกับน้ำเทียนนะครับผม ซึ่งน้ำเทียนก็จะเกาะที่มะละกอนะครับ พอได้น้ำเทียนที่เกาะที่มะละกอแล้วก็จะมาจุ่มน้ำธรรมดานะครับ น้ำเย็นแล้วเราก็จะสามารถดึงมันออกมาได้นะครับ ตามแบบนี้เลย สวยๆเลยครับ ถ้าจุ่มน้ำเทียนนานๆก็จะทำให้ดอกมันหนานะครับ แล้วเราก็นำมาติดที่ปราสาทนะครับผมจะมีปราสาทที่ไว้บนรถไว้แห่แล้วก็สำหรับคนแห่นะครับ จะเป็นไม้ไผ่เอาไว้ยกแห่เดินขบวนนะครับผม แต่ก่อนเขาจะใช้รังผึ้งจริงๆนะครับ แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปรังผึ้งหายากเขาเลยจำเป็นต้องใช้น้ำเทียนแทนนะครับผม ซึ่งจะประหยัดมากโดยการหานะครับ เพราะเดี๋ยวนี้จะหารังผึ้งก็ยากนะครับ